ทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับกำลังจะบินไปที่อังกฤษนะครับ ทุกคนวันนี้ก็กิน Subway เป็นอาหารเย็นนั่นแล้วก็มากับ buddy นะครับหนึ่งคน <laughs> เราต้องนั่งรถไฟไปอีกทีเดี๋ยวจะรีวิวรถไฟให้ดูนะครับทุกคน ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มา นั่งรถไฟเพื่อไป terminal ใหม่นะครับทุกคน
บริการ
ตรงนี้แหละ
gate ใหม่นะครับทุกคนเรามา gate สนามบินใหม่นะครับ
และระวังช่องว่างระหว่างรถและชานชาลา
เรา S117 ใช่ปะ
S117
นี่ฝั่งนี้ก็ได้ เรามา gate ใหม่ ฝั่งไหนขึ้นตรงนู้น ขึ้นตรงนี้ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ gate ใหม่นะครับ นี่ มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นนะครับ เหมือนฮ่องกงเลย
มันมีที่เดินเล่นเหรอ
มี ตอนนี้เราก็มาถึง gate ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์ไปเดินเล่นก่อนเดินเล่นบ้าง
มาไวโคตรโคตรอะ
ข้างบนข้างบนขึ้นไปอีก
สาม XL
ตอนนี้ มีชั้นอีกขึ้นไปอีกชั้นนึง ขึ้นอีก เรา11117ขึ้นไปอีกครับทุกคน วิข้างบนข้างบนทำสวยอะ
ทำไม น่าจะ
อุ้ยโหทำสวยเลยนะ ข้างหน้าเขารีบอะข้างหน้าเขาเกือบตกเครื่องแล้วอะ
จริง น่าจะดีนะวาน่าจะมาผิดเวลา
นี่มีของให้เดินอยู่ มีคน
แล้วก็ไม่มีอะไร
มีนี่ก็เดินได้อยู่เป็นพวกบิวตี้นี่ฝั่งนี้ก็มีบังเกอร์คิงก็มี โอ้เราขึ้นมาใหม่นะ
S117ฝั่งนี้ไปเดินเล่นกันก่อน
เราเดินเล่นกันมาเราเดินเล่นก่อนเราดูมีช้างด้วยทุกคน มีช้างด้วยทุกคน ได้ได้ได้ มากล้อง เราก็รอเพื่อนถ่ายรูปนะครับ เกตใหม่นะครับของเรา ก็
โล่งมาก
จะมี
โล่งมากเลย
ใช่ลงมาก็มีบิวตี้เยอะแยะเลยนะครับ พวกเครื่องสำอาง น้ำหอม
duty free ละ
duty free แล้วนี่ ข้างบนนะครับ <laughs> เป็นสีทอง เป็นไม้ปะเป็นไม้ เราเล่น ครูเขานัด 1 ทุ่ม 20นะครับทุกคน
มาโคตรไวเลย
มาไวเกิน
ไวมาก5 โมงเอง
เนี่ยตรงไป1 S1
มันจะไปนั่งเล่นเกมตัดแปะตรงนั้นใช่ปะ
ของเรา ใช่ทางขวา ทางขวา11ลำบากเลยนะครับ คลิปนี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย ลืมเอากล้องมาแล้ว เจอคนมาซื้อเบอร์เกอร์คิงนะครับ ก็คือกรุ๊ปพวกเรานี่เอง Back ที่ terminal ใหม่นะทุกคน เพื่อนเราซื้อของอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ยแต่มันเดินไม่ได้เยอะเลย มัน gate ส่วนมาก ส่วนมากมันไม่มีของขายนะครับ ก็จะมีแบบ เล็กๆ ยังเปิดไม่หมดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามานั่งเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรทำไว้เจอกันบนเครื่องบิน เขาแจกอันนี้มาด้วยนะครับทุกคน แจกให้ดอยครับ มีปัญหานะครับ ก็เลยเป็นที่ว่างอะเอนหลังได้สุดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินครับ มาแล้ว แล้วก็แจกน้ำก่อนนะครับ มีแจกโค้กมา อร่อยไหมอร่อยไหมปานมันอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยนะเออ อาหารมื้อแรกของเครื่องบินเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อะไรบ้างอ่ะ
ของหวานของหวาน
โควันเป็นอะไรช็อกโกแลตเหรอโอ้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แล้วก็มีอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนสลัดวะ
มีอะไร สลัดปะ
หรือมันเป็นข้าววะ
อ๋อมันเป็นข้าวมีข้าวอะไรสักอย่างนะครับ ก็ในนี้เป็นเนื้อใช่ไหม
น่าจะเนื้ออันนี้ขนมปังเว้ย
ปัง เรากินกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงอังกฤษแล้วครับที่ London นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนที่เราจะเรียนกันที่ไบรตันเนี่ยไป let's go ไปไปไปโบกมือหน่อยเร็วเย้
สเปน เก่งมากนั่นแหละ ก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ ก็ใครที่ ยังไม่ได้หลับมาบนเครื่องบินนะครับ
โคตรเท่เลย